สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทิชาก็จะพามาชมน้องควายเผือกของเรานะคะควายเผือกที่อยู่ตรงนี้ก็คือน้องสองตัวเดิมที่เราเคยพามาแล้วนะคะน้องน่ารักมากๆนะคะแต่ก่อนก็เคยพามาชมเป็นประจำแต่ช่วงหนึ่งก็ห่างหายไปนะคะช่วงนี้น้องสองก็กลับมากินหญ้าอยู่ตรงบริเวณแถบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือน้องสองน้องน่ารักมากๆเป็นควายเผือกที่น่ารักแล้วก็เชื่องมากๆนะคะคุ้นเคยกับนิชาเป็นอย่างดีเพราะว่าเราเคยมาเจอกันบ่อยๆนะคะแล้วก็รู้จักกันด้วยนะคะน้องสองดูเป็นยังไงคะดูสิคะเขาของเขาแล้วก็รูปร่างของเขากำยำมากๆค่ะน้องสองถือว่าเป็นควายที่น่ารักมากๆแล้วก็รู้ความด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้องสองนะคะออกมาหากินกินตอนกลางวันแล้วก็จะกลับไปบ้านเขาตอนเย็นๆนะคะก็จะอยู่แถบบริเวณนี้ละค่ะนะคะก็จะกินอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะเพื่อให้ทุกๆคนได้เห็นตรงนี้นะคะดิฉันก็มาพามาชมน้องสองค่ะน้องสองควายเผือกนะคะควายเผือกที่น่ารักนะคะตัวใหญ่กำยำมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะปกติก็พามาชมบ่อยๆแต่ช่วงหนึ่งน้องสองก็พักอยู่นะคะก็ไม่ได้ให้ชมนะคะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาดูความงดงามของน้องสองกันนะคะทุกคนก็จะเล็มหญ้าอยู่แถบๆนี้นะคะเพราะช่วงนี้ไม่ใช่ฤดู ที่หน้าแล้งพอที่จะปล่อยน้องไปตรงบริเวณทุ่งนาได้นะคะก็จะให้กินหญ้าอยู่ตรงบริเวณขอบๆตรงนี้นะคะใกล้กับสระบัวนั่นเองนะคะที่มาประจำน้องสองก็จะเล็มหญ้ากินหญ้านะคะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าหน้านาเราไม่สามารถที่จะพาน้องสองไปกินหญ้าที่ทุ่งนาได้นะคะเพราะยังมีข้าวอยู่เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงข้าวหมดไปน้องสองก็จะได้ไปกินหญ้ากินอะไรอยู่แถบทุ่งนานะคะนี่ค่ะบรรยากาศน้องสองน่ารักน่าเอ็นดูไหมคะน้องควายเผือกไม่ได้เห็นกันบ่อยๆแล้วก็มีน้อยนะคะน้องควายเผือกที่น่ารักกำยำหน้าตาน่าเอ็นดูแล้วก็เชื่องมากๆด้วยนะคะเห็นเราก็คุ้นเคยเพราะว่าเจอกันบ่อยๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนเห็นน้องสองแล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูไหมคะ นี่เห็นไหมคะก็มากินหญ้านะคะน้องควายน้องสองก็จะกินหญ้าเป็นประจำนะคะแล้วก็จะมีเสริมโดยการที่เจ้าของนะคะเกี่ยวหญ้าเอาฟางมาให้กินเสริมด้วยนะคะนี่ค่ะก็จะกินหญ้าอยู่แถวๆนี้นะคะน่ารักน่าเอ็นดูไหมคะควายเผือกของเราก็จะถือได้ว่าไม่ค่อยเจอบ่อยนะคะควายเผือกนี่ไม่ค่อยจะเจอบ่อยเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอแต่ควายทั่วๆไปควายเผือกจะมีสีแบบนี้นะคะออกจะว่าขาวก็ไม่ขาวอมชมพูค่ะขนเหมือนจะเป็นสีขาวแต่ว่าอมชมพูนะคะสวยงามนะคะอุดมสมบูรณ์ดีแท้นะคะวันนี้ก็พามาชมน้องสองเขาก็จะเรียนกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะกินหญ้าอยู่ตรงบริเวณสระบัวนะคะสระเล็กๆแห่งนี้นะคะก็กินหญ้าไปด้วยตากแดดไปด้วยนะคะน้องควายก็จะค่อนข้างที่จะชอบแดดร่มลมตกนะคะตอนนี้เป็นตอนเช้าๆที่นิชาพามาคือตอนเช้าๆนะคะนี่นะคะน้องก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าสายออกมาแดดเยอะๆน้องก็จะไปอยู่ในร่มนะคะเพราะว่าไม่ได้ชอบแดดมากนะคะเขาก็ชอบหญ้าอ่อนๆอยู่ตรงบริเวณมุมหนองน้ำแห่งนี้นะคะก็จะมากินเป็นประจำเนาะนะคะบรรยากาศตรงนี้สำหรับน้องสองน่ารักมากๆเลยค่ะนิชาก็พาทุกๆคนมาชมน้องสองค่ะน้องสองควายเผือกของเราวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูไหมดูสิดูสิเขาของเขานะคะนี่เห็นไหมคะตัวออกสีขาวอมชมพู